สวัสดีครับวันนี้ร้าน Tee Tee Games Shop นะครับจะมาสอนสำหรับ ใช้เครื่องสายมืดนะครับแล้วเพื่อนๆที่จะพบปัญหาคือว่า เครื่องสายมืดเราบางทีฮาร์ดดิสก์ภายในเครื่องส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ที่ 500 GB ถึง 1 TB แต่อาจจะเจอปัญหาว่า เกมมันบางทีเราเป็นสายดองอะ ชอบ เป็นเอาง่ายๆก็คือเป็น โรคจิตชนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าเราชอบเห็นเกมเยอะแต่เราก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นอะเอาเป็นว่าแบบ ผมก็เป็นคนคนหนึ่งนะที่แบบนั้น ก็เป็นคนที่ชอบเห็นเกมเยอะๆแต่ว่าไม่ค่อยมีถามตัวเองไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรอกแต่ในวันนี้เราจะมาสอนทำยังไงในเมื่อ เครื่องเรามัน 500 ถึง 1 TB อะ มันเต็มแล้ว วิธีแก้ปัญหาก็คือเนี่ยครับส่วนทางร้านนะ ก็จะมีฮาร์ดดิสก์เสริมแบบเนี้ย นะครับก็จะลงเกมให้พร้อมเล่นเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นฮาร์ดดิสก์ plug and play ก็ได้นะครับก็คือเสียบเล่นได้เลยทันทีนะครับโดยไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือเสียบครั้งแรกเดี๋ยวมันจะติดตั้งให้เองแบบอัตโนมัติเลยนะครับทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้เครื่องผมนะซึ่งได้ทำการ jailbreak ไว้แล้วสำหรับเพื่อนๆงงเอ๊ะ jailbreak คืออะไรผมได้ทำการคลิปสอนไว้อีกคลิปนึงแล้วที่ ขึ้นหัวข้อว่า สอนการใช้งานเครื่อง PS4 สายมืดนะครับผมจะสอนอยู่ในนั้นเลยอันนี้ผมจะให้มาดูในเกมในเครื่องของผมที่ตอนแรกที่ยังไม่มีฮาร์ดดิสก์เสริมก่อนนะเกมก็จะมีอยู่เท่านี้ เห็นเลยนะครับ มีอยู่6เกมนะครับเนี่ยมีแค่นี้เลย ก็คือพอเราจะทำการ jailbreak เครื่องเรียบร้อยแล้วเราก็มาเสียบฮาร์ดดิสก์เสริมที่ทางร้านผมเนี่ยได้ทำไว้ให้เลยนะครับเราจะเสียบช่องไหนของเครื่องก็ได้นะครับ เสียบ หน้าเครื่องได้เลย ไฟฮาร์ดดิสก์ก็จะทำงานนะครับ นี่นะก็จะกระพริบ แล้วก็จะมีรูปถ้วยกระพริบอยู่ขวามือบนเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวติดตั้งให้เราอัตโนมัตินะ ตอนนี้นะตอนนี้เราต้องรออย่างเดียวเราอย่าไป ทำอะไรอย่าไปพึ่งไปเข้าอะไรนะครับรออย่างเดียวรอนิ่งๆรอจนถ้วยขวามือบนน่ะเนี่ยที่กระพริบอยู่เนี่ย ครับ หายไป เกมก็จะติดตั้งเรียบร้อยนะครับ สังเกตดีๆนะเดี๋ยวมันก็จะทำการดันเกม มาทางซ้ายเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คือเกมฮาร์ดดิสก์นอกมีเท่าไหร่มันก็จะติดตั้งเท่านั้นเลย เมื่อเกมติดตั้งครบแล้ว ถ้วยกระพริบขวามือบนนะ มันก็จะหายไปนะครับ นี่รอ พักหนึ่งนะครับเพราะว่าเกมในฮาร์ดดิสก์นอก มันมีจำนวนค่อนข้างเยอะ จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับเกมภายนอกเรานะว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่ สังเกตไหมครับ เกมจะเริ่มดันจากซ้ายมาเรื่อยๆ อย่างที่เห็น นี่นะถ้วยกระพริบก็จะกระพริบยังไม่หยุดนะ เพราะว่าเกมมันจะติดตั้งเรื่อยๆเรื่อยๆทำครั้งเดียวนะ ข้างหน้าไม่ต้องมาทำหรือมารออะไรแบบนี้แล้ว เราฮาร์ดดิสก์เนี่ยที่เราเสียบไว้เนี่ย นะครับ เสียบคาไว้ได้เลย ไม่มีผลเสียเลย แต่เพียงแค่เราชักเข้าชักออกบ่อยเนี่ย มันจะไม่ดีคือว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยไฟล์มันอาจจะเสียหายอะไรได้นะครับ ก็แนะนำแต่ถามว่าเอาออกได้ไหม ก็เอาออกได้แหละครับ แต่ว่าไม่แนะนำไม่เอาบ่อยเดี๋ยว เพื่อนๆที่สงสัยว่าเฮ้ยแล้วเราจะดึงออกได้เลยไหมเดี๋ยวผมจะทำในคลิปเนี้ย จะสอนวิธีการ จะเอาฮาร์ดดิสก์นอกออกที่ถูกหลักทำยังไง อ่ะเนี่ยเกมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ถ้วยกระพริบได้หายไปแล้วเห็นไหมครับ เกมก็จะขึ้นมา อ่ะเพื่อนๆอาจจะงงนะเอ้าแล้วทำไม โฟลเดอร์ตอนแรกที่ผมสร้างไว้มันหายไปไหน อันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการนะครับ ว่าทำไม มาแก้ไขข้อสงสัยนะว่า เอ๊ะทำไมเนี่ย เกมจริงๆมันต้องเยอะกว่านี้ดิ เนี่ยแล้วโฟลเดอร์ที่มีเห็นไว้ตอนแรก2โฟลเดอร์หายไปไหน มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ จริงๆมันก็อยู่ในห้องสมุดนี่แหละ ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในห้องสมุด แต่ว่าเพื่อนๆบางคนไม่สะดวก ต้องการให้มันโชว์อยู่ข้างหน้าเลยวันนี้ร้านจะมาสอนทำยังไงนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาคือ เข้าไปที่การตั้งค่านะ มันจะถูกจำกัดหน้าจอหลักอยู่ตอนเนี้ย แล้วก็ไปที่ระบบนะครับ เข้าไปเลย นะครับ แล้วก็ไปที่จำกัดจำนวนรายการเนื้อหาบนหน้าจอหลัก จะเห็นว่าเครื่องนะมันได้ทำการติ๊กไว้ก็คือมาเดิมๆเนี่ยจากโรงงานนะเขาจะทำการตั้งข้อมูลก็คือแบบนี้เลย จะติ๊กไว้ให้เราติ๊กออกซะ นะครับ ทีนี้เราออกไปข้างนอกดูนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวคอยดูนะเพื่อนๆสังเกตดูนะ ข้อมูลมันจะเยอะกว่าเดิม ก็คือมันจะโชว์ทั้งหมดมีเท่าไหร่มันก็โชว์เห็นไหมครับ ตอนแรกที่2โฟลเดอร์นี่หายไปเห็นไหมครับ มันก็จะกลับมาแล้ว เนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวก คิดซะว่ามันเกะกะก็ สร้างโฟลเดอร์ได้นะครับ ก็คือกดปุ่ม Option ที่จอยนะ กดเลยนะครับ แล้วเลือกคำว่าเพิ่มโฟลเดอร์นะ เพิ่มโฟลเดอร์ไป เนี่ยเราก็เอาไปรวมกันได้เลย จะเอาไปรวมฮาร์ดดิสก์ภายในหรือจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก็คือกดเนี่ยเพิ่มโฟลเดอร์ใหม่ แล้วก็พิมพ์ ไปว่าเนี่ย พิมพ์ไปได้เลย สมมุติเราพิมพ์เสร็จแล้ว เราสร้างชื่อว่าเขียนว่าโฟลเดอร์เรากด R2 จากนั้นเราก็เลื่อนมาที่เลือก จากนั้นเราก็เลือกติ๊กได้เลย ว่าเราจะเอาเกมไหนนะครับ ให้อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะไอ้พวกนี้ที่มันขึ้นรูปโฟลเดอร์ ก็คือผมได้ทำการสร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับ กดเสร็จเราก็กดยืนยันได้เลย เราก็เลื่อนมากดยืนยัน เนี่ย แค่เนี้ยกดตกลง มันก็จะรวมโฟลเดอร์ให้ นะครับ รวมโฟลเดอร์ให้แบบนี้เลย เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ แต่อันนี้ผม ไม่ ขอไม่สร้างนะครับ ชอบให้มันโชว์แบบนี้มากกว่า ดูเกะกะดีนะฮะ อ่ะ วิธีถ้าสมมุติว่าเนี่ย เอางี้ดีกว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการที่จะเอาฮาร์ดดิสก์ออกเราก็แค่ปิดเครื่องนะครับ เข้าเกมเล่นเกมปิดเครื่องได้เลย ไม่ต้องไปสนใจมัน ฮาร์ดดิสก์ก็เสียบอย่างเงี้ยไว้ตลอดแต่สำหรับเพื่อนที่ชอบเดินทางหรือชอบพกพาเครื่องบางทีมันก็ไม่สะดวกใช่ไหมครับ เราต้องถอดสายออกทั้งหมดวันนี้ร้านจะมาสอนการจะทำยังไงนะครับ ให้ เราชักฮาร์ดดิสก์ออกอย่างปลอดภัยได้นะครับ เราดูนะครับ กดปุ่ม PS ค้างนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ที่จอยกดค้างไว้ เลื่อนไปที่เสียงและอุปกรณ์นะ เนี่ยครับ แล้วก็เลื่อนมาขวา กล้องสั่นต้องขออภัยนะครับ เมื่อวานหิวข้าวนะ มือสั่นนะครับเบาหวานลด แล้วก็หยุดที่ จัดเก็บอุปกรณ์เสริม นะครับ แล้วกดตกลงไปเลย เนี่ย เราจะเห็นในส่วนของเกมฮาร์ดดิสก์นอกนะ มันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายปลอดภัย เป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยม ส่วนในเครื่อง ก็คืออันนี้ฮาร์ดดิสก์ภายในที่ผมทำไว้เห็นไหมครับ มันจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร มันก็จะไม่ขึ้นเครื่องหมายอะไรทั้งนั้น ฮาร์ดดิสก์นอกเนี่ยจะขึ้นแบบนี้ เครื่องหมายสามเหลี่ยมที่อยู่ในกรอบรูปนะ แปลว่าเราสามารถชักฮาร์ดดิสก์ออกได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ เราก็ทำการชักฮาร์ดดิสก์ออกได้เลย นะครับ พอดีผมมือเดียวไม่ถนัดขออภัยด้วยนะ เนี่ยแค่นี้เลย เราก็ทำการ ปิดเครื่องได้เลยนะครับ ปิดเครื่องก็อยู่ในอีกคลิปหนึ่งที่สอนการใช้งานไปแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากครับ จะมา สอนเรื่องฮาร์ดดิสก์นอกเท่านั้นครับ ขอบคุณมากครับ